นี่ไง มาส่องอะไร เดี๋ยวก็มีคนมา เฮ้ย <laughs> ไรเดอร์ส่งอาหาร แสดงว่าเขามาส่งตึกนี้เหรอ โอ้โห เรามาเจอเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันเฉยเลยทุกคน เคลียร์ไรเดอร์เช็ค ไม่เจออะไรครับ เคลียร์ อุ้ย พบไรเดอร์ GrabFood หนึ่งนาย นอนสลบอยู่ เขาขนอะไรมาเนี่ย เฮ้ย น้ำมันเหมือนเราเลย โอ้โห นาย นี่มันลูกค้าคนเดียวกันไหมเนี่ยศึกแย่งลูกค้าระหว่างไรเดอร์ครับ โอ้โห นาย เพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันแท้ๆ สวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับ มาเจอกันอีกครั้งในเกม Arena Breakout นะครับ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ในกิจกรรมของ GrabFood นะครับ ส่งอาหารเป็นไรเดอร์เหมือนเดิมนะ จริงๆ ตอนแรกผมกะว่าจะไปไปดักคนอื่นบ้าง <laughs> แต่แต้มผมมันยังไม่ครบ สามพันหกร้อย ผมก็เลยจะทำ quest กันต่อนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเล่นเซตปืนฟรีให้กับทุกคนได้ดูกันดีกว่า ปืนฟรียังไงก็คือสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่า Battle Pass เนี่ยทุกซีซั่นมันจะมีร้านค้าให้แลกของนะครับ ก็คือจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ซึ่งเราสามารถแลกของฟรีๆจากแต้มที่เราได้จาก Battle Pass นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เติมเนี่ยก็สามารถแลกได้นะ เพียงแต่ว่าแต้มมันอาจจะได้ได้น้อยนิดนึงอ่ะได้ห้าสิบแต้มร้อยแต้มอะไรแบบนี้ แต่อย่างผมเนี่ยที่เป็นคนเติม Battle Pass นะ มันจะได้เยอะกว่านั้นนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ย สมมุติว่าเลเวลแรกๆเลยอ่ะได้ห้าสิบแต้มเนี้ยของฟรี ถ้าใครที่เติมเนี่ยได้ห้าร้อยแต้มเลยนะ ถามว่ามันใช้แต้มเยอะขนาดไหนในการแลกเดี๋ยวเราไปดูกัน และเซตฟรีที่ผมพูดถึงเนี่ยคืออะไร เนี่ยก็คือไอเซตในร้านค้าที่แลกแบบนี้แหละครับ โดยที่มันจะมีพวกเซตยา ยุทธภัณฑ์อะไรแบบนี้ เซตชุดเกราะสี่แบบเนี้ย หรือว่ากระสุนสี่อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกปืนที่เป็นแบบปืนที่แบบ ไม่ได้แต่งเวอร์ แต่ว่าเป็นปืนมาตรฐานหรือว่าปืนเริ่มต้น ซึ่งมันก็ไม่ได้เทพนะ เอาจริงถ้าเกิดว่าไปซื้อเนี่ยมันก็ราคาประมาณสัก สองหมื่น กว่าแค่นั้นแหละ เพราะว่ามันไม่ได้แต่งดีอะไร แต่ก็อย่างที่บอกมันคือของฟรี เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะลองมาเล่นให้ดู แล้วมันก็ยังมีพวกเซต bundle อะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ก็จะมีเซต bundle กล่องเก็บอ่าพวกของเบตเตอร์เลตนะครับเซต bundle พวกนี้ผมไม่แนะนำนะ ราคาแพง คือใช้แต้มแลกเยอะ สองพันสี่ร้อย เซต bundle เกราะห้าแบบเนี้ยซึ่งราคา สามพันหกร้อย สามพันหกร้อย แต้มซึ่งมันเยอะมากนะ ผมก็ไม่ค่อยแนะนำ แต่ผมอาจจะชอบแลกอันนี้ก็คือเซต เอ็ม โฟร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ เป็น bundle เอ็ม โฟร์ ที่เอาจริงมันไม่ได้ดีหรอก แต่ว่ามันแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ แต้มอะซึ่งมันจะให้หมวกสี่เกราะสี่อะไรมาแบบนี้นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยตัวปืนอะมันจะมูลค่าประมาณ สี่หมื่น นะ เพราะว่าผมใช้ประจำ ถ้าใครที่ได้ดูคลิปผมบ่อยๆ จะเห็นผมใช้ปืนกระบอกนี้มาก มันก็คือปืน bundle ฟรีที่ได้มาจากการแลกแต้มในร้านค้านั่นแหละ ผมจะลองไปเล่นให้ดูว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่าสำหรับ เอ็ม โฟร์ ฟรีนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่ามันเป็นด่านระยะไกลแบบช่องเขานอตทริดอะไรแบบนี้มันก็เล่นได้นะ เพราะว่าถึงมันจะขึ้น scope ช้า แต่ว่ามันก็มี scope ไกลนะครับ แต่ถ้าเป็นด่านระยะใกล้แบบท่าเรือคลังแสงเนี่ยอาจจะเล่นลำบากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันอ่ะว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่าสำหรับไอเซตฟรีอันนี้ ตอนแรกกะว่าจะไปดักไรเดอร์นะครับแต่คิดไปคิดมาเราไปวิ่งดีกว่าเพราะว่า quest มัน reset พอดีนะครับหนึ่งวันมันจะรีรี quest ให้เราทำเหมือนเดิมแล้วน้ำมันของเราอยู่ไหนเนี่ยคือ quest เดิมเลยนะทุกคนให้ไปส่งน้ำมันในห้อง เอ สองศูนย์สอง เหมือนเดิมเลยนะครับแต่ว่าทำได้แค่วันละครั้งนะแล้วแต้มมันได้เยอะสุดด้วยคือเจ็ดร้อยกว่าแต้มอันนี้ผมใส่หมวกหูหนวกมันจะได้ป่าวะทุกคน เดี๋ยวเราไปปิดกั้นนะเพราะว่าหลายคนบอกว่าเล่นปิดกั้นไปเลยจะได้ไม่ต้องเจอตัวแฝงเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ชอบแล้วกันแต่เดี๋ยวผมจะลองเล่นปิดกั้นให้ทุกคนดูบ้างนะคือคนเขาส่วนใหญ่เขาน่าจะเลือกที่จะวิ่งธรรมดามากกว่าไม่น่าจะมีใครอยากวิ่งปิดกั้นเนาะแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับอันนี้ผมแค่มาลองดูเฉยๆเนาะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครรู้สึกว่ามันไม่คุ้มอ่ะก็ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องทำ quest นี้ก็ได้เพราะว่าของรางวัลที่มันที่มันให้มาเนี่ย สามพันหกร้อย มันก็แลกแค่เป็นเข็มกลัดเองเข็มกลัดติดปืนคือถ้าใครไม่ได้อยากได้ก็ไม่จำเป็นนะครับที่เหลือก็จะเป็นบัตรเซต elite แค่นั้นเองนะส่วนตัวผมอะมาทำเพราะว่าอ่าเป็นคอนเทนต์เฉยๆนะครับไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบอยากได้ไอ้เข็มกลัดระเบิดอะไรขนาดนั้นนะตรงนี้รู้สึกมันจะใกล้ ร้านอาหารไปเนี่ย ก็ระวังให้ดีนะครับทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าปิดกั้นมันจะเป็นยังไงนะ ฝั่งนี้คืออะไรเฮ้ย ไม่ใช่บอทนี่ทุกคน เนี่ยมันเป็นชุด Battle Pass มันคนเว้ย <laughs> อ้าวมีเสียงปืน ร้านอาหารมีคนแน่เลยฝั่งนี้ร้านอาหารนะครับมันมีคนเกิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้ไปนะเพราะว่าเราต้องรีบเรามีเวลาสิบนาทีส่งของ ข้างบนตึกนี้มันจะมีคนปะเนี่ยเพราะว่ามันมี quest ข้างบนตึกไง เฮ้ยบอทมัน spot อะไรอ่ะ เนี่ยสัญลักษณ์คือมันจะขึ้นแบบไม่ไกลนะครับพอเราใส่หมวกหูหนวกอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนเซตนี้มันครบสามหมื่นได้ไงวะ มันครบสามหมื่นได้ไงวะโมซิน ลิกก็บีสามเทคไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทำไมคนนี้เข้าปิดกั้นได้นะ ไอ้บอทมันจะบอทอุ้ย บอทยิงใครอะยิงเราเหรอ มันมีบอทอยู่ตรงนี้ครับแต่ไม่รู้มันมันส่งเสียงเสร็จมันไปไหนไม่รู้ มันจะมีคนมาไหมเนี่ยทำไมได้ยินเสียง คือแบบเสียงสัญลักษณ์มันไม่ขึ้นครับแต่ยังได้ยินเสียงบอทร้องอยู่นะ นี่ไง มาส่องอะไรเดี๋ยวก็มีคนมา
อาจารย์เอกตัวเอง
เฮ้ย <laughs> ไรเดอร์ส่งอาหารแสดงว่าเขามาส่งตึกนี้เหรอโอ้โหเรามาเจอเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันเฉยเลยทุกคนผมหูหนวกมากครับตอนนี้ไม่รู้ข้างบนมีคนหรือเปล่ามันบอทหรือคนวะผมไม่ค่อยได้ยินเลยผมใส่หมวกเนี้ยเนี่ยทุกคนไม่ได้ยินเสียงบอทใช่ไหมเดี๋ยวผมลองถอดดูนะ ว่าเราจะได้ยินไหม อ้าวไม่ได้ยินเหมือนเดิม <laughs> บอทหยุดร้องพอดีหรือว่าคนวะเนี่ย เอ็ ม โฟร์ เหมือนกันเราเลยเหรอโอ้โหนี่ไงเป็นไรเดอร์เหมือนเราครับ เฮ้ย บอทมันยิงเราหรือมันยิงใครเนี่ย คนนี้มีหูฟังปะเนี่ยเหมือนผมอ๋อคนนี้ใส่หมวกหูหนวกเหมือนเราเลย อุ้ยผมโดน เอ เค เอ็ม ยิงเหรอ มีคนมาวะวิ่งมา โอเคคนนี้ใช้กระสุน เอ วัน เหมือนเราครับ อุ้ยมันได้ยินเสียงผมไอ้นี่ปะเนี่ย ชิบหายแล้วทุกคนไม่รู้สองคนหรือหนึ่งคน เนี่ยอยู่ขวามือเราเฮ้ยทำไมมันมืดเมื่อกี้ เขาจะได้ยินเสียงเราปะผมว่าเขาได้ยินแล้วล่ะไอตอนที่ผมสับแม็กอะ เฮ้ยผมมีระเบิดดิ สองคนปะเนี่ยเราจะโยนติดปะเนี่ย ต้องแบบโยนให้มันแตกพอดีนะ จังหวะซิทคอม <laughs> คือเราโยนระเบิดปุ๊บมันโผล่มาเลยไอเวนโอ้โหปืนมันขึ้น scope ช้ามากโอ้เรียบร้อยครับคือระเบิดนี้มันไม่ตายนะทุกคนระเบิดนี้มันมันทำได้แค่เจ็บไงเออมันทำได้แค่แขนหักขาหักไงแต่เราโดนโอ้โหโดน เอ็ม พี เอ็กซ์ เจาะสี่แปะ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 แตก เมื่อกี้ถือว่า warm นะครับอันนี้ก็จัดเซตเดิมนะครับทุกคนเป็นเซตฟรี bundle จากตลาดจาก Battle Pass อ่ะจะเรียกว่าจากตลาดก็ได้เพราะว่ามันก็คือร้านค้าของ Battle Pass เนาะจริงๆเอาปืนอื่นก็ได้นะ เราเกิดใกล้มากครับทุกคนรอบนี้มันคือไอ้ตึกที่มันมืดนี่หว่าแล้วเราเกิดตรงนี้โอ้โหแล้วจะเจอคนปะเนี่ยดูดิอย่างมืดเลยทุกคน <laughs> ใครจะไปมองเห็นครับถามจริงแล้วดูดิดูข้างหน้าเราดิ มีคนวะ มีคนไกลๆวิ่งมาว่ะทุกคนทางนั้นผมไม่รู้ว่ามันมีทางเข้าอื่นหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เกิดทั่วไปแบบด่านนี้ผมเล่น แล้วมันถือมีดวิ่งมาไอ้บ้าเอ้ย มีคนหนึ่งว่ะเอาละครับมีคนบอกให้ใช้สโมกอันนี้แล้วก็วิ่งโอ้ย มือไปโดน
Nope.
มือไปโดนจะอ้าวทำไมมันอ้า <laughs> ทำไมระเบิดมันโยนติดวะ เดี๋ยว ไอ้บ้าเอ้ยคือไอ้ลูกแรกอ่ะมือผมมันไปโดนจอ iPad นะครับมันก็เลยใจโลมันเลยหักอ่ะมันก็เลยกระเด็นไปทางซ้ายแต่ไอ้ลูกที่สองทำไมผม ทำไมเหมือนค้นของอะไรวะ อ้าวไอ้นี่มันค้นของเพื่อนเฉย หมดปะเนี่ยไอ้ลูกที่สองทุกคนมันเนี่ยมันไม่เข้าประตูนี้ได้ไงไอ้ประตูซ้ายเนี่ยอย่างใหญ่เลยเหมือนตัวเปล่ากันเลยเนี่ยหมดยังครับ ผมเป็นไลน์แมนครับพี่ไม่มีแล้วนะครับลูกค้าโหทำไมมันตัวเปล่าวะแล้วมันเข้ามาใน ปิดกั้นได้ไงอะแป๊บนึงครับทุกคนเดี๋ยวขอขึ้นไปดูข้างบนก่อน อาจจะยังไม่หมดก็ได้นะ เอ้าบอสเกิด มีเสียงบอสวิ่งตามมาครับ กระตุกว่ะทำไมเล่นด่านนี้มันกระตุกนิดๆวะ เวลาขึ้น scope มันกระตุกอะ A สองนี่ไงห้องเดิมเลย คือสรุปว่า quest มันล็อกไว้เลยนะครับอย่างนี้ใครมาดักก็ได้นะ เอ้ยทำไมมันมืดทุกคนดูเฮ้ย <laughs> อะไรอะเนี่ยอยู่ๆหน้าจอมืดไม่ใช่หน้าจอในโทรศัพท์นะครับหน้าจอเกมอะมันมืดเฉย อะไรอะ ลูกค้าครับ อยู่ๆหน้าผมก็มืดครับผมยังไม่ทันได้กินข้าวเที่ยงเลย สงสารไรเดอร์อย่างผมหน่อย อย่าลืมให้ทิปผมด้วยนะครับนี่เอาไปน้ำมันสองแกลลอน คนหรือเปล่าวะ บอท เฮ้ยหรือว่ามันตัวแฝงวะทุกคน ไม่น่าใช่นะเราเล่นปิดกั้นดิ เฮ้ย บอทสไนหันไปมองใคร เฮ้ย มีคนปะเนี่ย มันมองไปทางนอกหน้าต่างครับหรือว่ามันมีคนข้างบนหรือเปล่าวะ เนี่ย มันมีคนปะวะทำไมบอทมันหันไปทางนู้นทุกคนมีเสียงคนอยู่ข้างล่าง <laughs> ทุกคนได้ยินปะ มีเสียงคนย่องข้างล่าง อย่าบอกนะว่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย เมื่อกี้ใส่รักขึ้นด้วยได้เห็นเห็นใช่ไหม แล้วเขาก็น่าจะได้ยินเสียงผมเหยียบบันไดนะแตบแตบแตบเนี่ย เฮ้ย เอ้าทำไมนะจอมันมืดทุกคนดูเห็นปะทำไมมันมืดอ่ะเฮ้ย อะไรอ่ะทำแปลกๆว่ะเกม คือตรงนี้มันไม่มีแสงใช่ไหมมันก็เลยมืด สายตาเราก็เลยมองเห็นมืดอย่างนี้เหรอแต่เราปรับสายตาแล้วนี่ดูดิ ดูดิมองไม่เห็นบันได เฮ้ย มันดักเราปะเนี่ย ไหนได้ยินเสียงไหม อยู่ตรงห้องซ้ายเนี่ยแหละครับอยู่ชั้นหนึ่ง เฮ้ยมันจะดักซ้ายขวาผมปะเนี่ยแต่น่าจะคนละตี้นะตี้นี้ผมยิงตายแล้วเฮ้ยมันไม่หยุดเดิน เฮ้ยทุกคน มีคนย่องอยู่ข้างๆเรา ดูดิ เคลียร์ไรเดอร์เช็คไม่เจออะไรครับเคลียร์ เฮ้ยพบไรเดอร์ GrabFood หนึ่งนายนอนสลบอยู่ เขาขนอะไรมาเนี่ยเฮ้ยน้ำมันเหมือนเราเลยโอ้โหนายนี่มันลูกค้าคนเดียวกันปะเนี่ยศึกแย่งลูกค้าระหว่างไรเดอร์ครับโอ้โห คือเขามาส่งเหมือนเราเลยครับ <laughs> สั่งน้ำมันนายเพื่อร่วมอาชีพด้วยกันแท้ๆเฮ้ยมันเสียงคนเรืออะไรเนี่ยเอามีการยิงกันเกิดขึ้น ทำไมผมได้ยินเสียงมันมีคนอยู่ขวามือเราครับ โอ้โหอย่างมืดเลยโดนดักวะเนี่ย เนี่ยทุกคนมีเสียงอยู่ข้างหน้าเรา บอทเหรอ เฮ้ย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 ตัวแฝง เฮ้ย มีตัวแฝงได้ไงไอ้นี่มันตัวแฝงเนี่ยเนี่ยมันเอียงคอทำไมเราเจอตัวแฝงอะหรือว่าผมกดโหมดผิดไม่ใช่ปิดกั้นวะทุกคนเพราะผมสังเกตว่าผมยิงคนที่แบบใส่ของแบบตัวเปล่าๆมาด้วยนะเมื่อกี้ เออ ผมน่าจะกดผิดโหมดนะครับต้องขออภัยนะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนจบเกมเดี๋ยวเราค่อยไปดู ตอนนี้เล่นก่อนแล้วกันเพราะแล้วบอสมันน่าจะโดนเก็บไปแล้วปะเนี่ย เนี่ยดูดิเสียงปืนลั่นเลยอะทำไมมันนิ่ง เอ วัน ปลอม เออ ต้องยิงสองนัดครับโหดูระเบิดเต็มเลยอะ หน้าประตูหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรเฮ้ย ระเบิดขนาดนั้นเลยเหรอเอ้าไอตัวนี้ทำไมยังไม่ตาย เนี่ยหน้าประตูใหญ่ยิงกันทุกคน เหมือนโยนระเบิดใส่ข้างบนเหรอ เฮ้ยมีเสียงเท้าอ่ะ ข้างหน้ามีคนครับ นกหวีดใครเนี่ยมีคนเหยียบเฮ้ยมีคนเหยียบบันได เขาชาร์จกันอยู่มันมีคนอยู่ข้างบน น่ะมันยิงกันอยู่ทุกคนเอาละครับมือที่สาม ไรเดอร์มือที่สามมาแล้ว มีคนอยู่หน้าประตูครับแต่มันมีคนข้างบนด้วยอ่ะ Nope. เฮ้ย มันจะแงบผมป่ะ เฮ้ย หมดแล้วนะครับเขาโดนสไนยิงไว้ทุกคน <laughs> อุ้ยข้างหน้ามีลูกซอง เดี๋ยวก่อนเอากระสุนแล้วหมดว่ะดีนะที่ไม่มีคนในผ้าชิบหายแล้วจ้า ในท่อออกครับทางออกมีลูกซองมนุษย์ลูกซองดัก จะมาปะเนี่ย เหมือนเขาจะโดนสไนจากอีกหอคอยหนึ่งยิงหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่แล้วทุกคนเนี่ยสไนน่าจะอยู่ในตึกบอสนะครับ แต่ผมไม่ไปแล้วนะไอ้ท่อเนี่ยมันมีลูกซอง โอ้โหคนเยอะมากอะรอบนี้ ไอเสียงนกหวีดนี่ก็ มันเหมือนมีเสียงนกหวีดตลอดเวลาเลยอะบอสตายยังเนี่ย อะไรแวบๆว่าเมื่อกี้ เฮ้ย ตัวแฝงนี่ เนี่ยใช่ป่ะทุกคน เฮ้ย <laughs> ตัวแฝง นาย นี่แสดงว่าผมกดผิดโหมดหรือเปล่าวะ เอ้ามีตัวแฝงได้ไงอะ ชัดละโอ้โหไปนู่นแล้วครับ โอ้โหเมื่อกี้คือชัดเลยอะถือหมัดเปล่าวิ่งแล้วมีปืนสองกระบอกข้างหลังเอ้าแสดงว่าผมกด กดโหมดธรรมดานะครับโอ้โหจบเลยถึงว่าทำไมเราเจอตัวแฝงสองสามตัวแล้วเนี่ยไอ้นกหวีนี่ก็เป่าจังมีจราจรเข้ามาเล่นด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยมีคนค้นของวะ คน ไอ้พี่โดด เขารู้อ่ะ นาย มอบตัวเดี๋ยวนี้ นายใช่ไหมจราจรเนี่ยเฮ้ยมีคนข้างหลัง เอ้า ทุกคนมีคนข้างในครับ เมื่อกี้มันมีเสียงเปิดกล่องนั่นไง แล้วจราจรเขาเป่าอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมคนมันเยอะจังวะเพราะว่ารอบที่แล้วเราเล่นปิดกั้นนี่คือแทบไม่มีเสียงปืนอะทุกคน เฮ้ยมีเสียงคนเดี๋ยวมันเหมือนมีเสียงคนเดินครับอ่าสัญลักษณ์ขึ้นเอ้ยมันเหยียบบันได ทุกคนมันไม่ใช่บอทละมันขึ้นไปเก็บของปะเนี่ย ศพเต็มเลยนะครับตรงบันไดอ่ะ ได้ ขโมยของปะเนี่ย คนเดียวเหรอ <laughs> เดี๋ยวบอทเหรอไม่ใช่ดิเขาเอียงคอ ทำไมมันใส่ชุดเหมือนบอทวะเนี่ยอันนี้คือศพนี้ผมไม่ได้ยิงนะ ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นไอตอนแรกที่ที่เราไปยิงแจมเขาอะเขาน่าจะชาร์จกันอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขึ้นไปดูละไอคนเมื่อกี้มันทำไมมันใส่ชุดบอท อันนี้กระเป๋าจังแล้วก็ใครยิงอะไรวะนะจราจร จราจรนี่เป่าไม่เลิกรถยังไม่หยุด ดูดิ <laughs> รถยังไม่หยุดติดเหรอเดี๋ยวนะบอสมันก็ไม่มีเสียงแล้วนะหรือว่าบอสมันตายแล้วปะเนี่ยทำไมผมไม่ได้ยินเสียงประกาศบอสเลยทุกคน หรือว่าผมเข้าใจผิดแต่ผมได้ยินเสียงนกหวีดอยู่นะ ทางออกโอเคสองล็อกแท็กอยู่ตรงนี้ครับแต่เรา เราก็ฟาร์มได้ละถ้างั้นมันอยู่โอ้ยนี่ไงก่อบอส โอ้โหมันอยู่นี่นี่เอง ไอคนนี้ฆ่าบอสครับเนี่ย อันนี้ เอ เค เอ้าเดี๋ยวมันเป็นแฝงนี่ว่ามันไม่มี dog tag ผมน่าจะกดผิดโหมดครับทุกคนอันนี้ชัวร์ละหรือไม่ก็แฝง elite แต่ผมว่าไม่ใช่แฝง elite แฝงมันเจอเยอะเกินแต่คนมันเยอะมากเลยนะผมคิดว่าโหมดปิดกั้นซะอีกทำไมคนมันเยอะจังวะเออแปลกๆไอ้บ้าเอ้ยทำไมคนมันเยอะจนผมก็คิดว่าปิดกั้นตอนแรกเราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะแต่ว่าเก็บไปแล้วกันนะครับเพราะว่าปืนอื่นมันดูแบบ เนี่ยปืนนี้ผมก็ไม่น่าจะได้ใช้อยู่แล้ว เอ เค หนึ่งร้อยสอง ผมไม่สนอะไรแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวผมจะเข้าสู่ช่วงฟาร์มแล้วนะครับทุกคนอันนี้ทิ้งเหอะ เจ็ดพัน ทิ้งป่ะสี่ช่อง เจ็ดพัน ยังไงก็ไม่คุ้มนะครับคือผมจะบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่า คนที่ผมยิงอ่ะมันมีตัวแฝงกี่คนแต่แต่ผมยิงไปห้าหกคนเลยนะ คือรอบนี้ถ้าถ้าออกได้ก็คือรวยอ่ะบอกเลยไม่น่าจะมีใครนะถ้าผมตายตรงนี้ก็คือยอม ดังมากคือเสียงนกหวีดที่แบบ ปี๊ดหู คือถ้าเราไปฆ่าไอ้พวกบอทที่เป่านกหวีดนี่คือเราจะได้นกหวีดมาด้วยปะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนแต่ว่านกหวีดมันใช้ออกในด่านนี้ได้นะไอ้ด่านท่าเรือถ้าไม่ได้ออกก็ให้มันรู้ไป <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะจัดของเท่าที่เราจะจัดได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมีอะไรแนะนำในการจัดของก็พิมพ์ได้จริงๆผมไม่ได้ว่านะอืมมันก็มีคนแนะนำตลอดแหละเพียงแต่ว่าผมไม่ค่อยได้เจอแบบเออของเยอะเกินจนจนจัดไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นไหมมันก็มีอยู่แค่แบบเนี้ยแต่คลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าจะได้ออกหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าถ้าถ้าได้ออกจากที่เห็นคร่าวๆแล้วเนี่ยมีเกาะห้าด้วย ผมว่าน่าจะถึง สามแสน สี่แสนอยู่นะ น่าจะนะ น่าจะถึงสามแสนอยู่ นี่ไงศพที่เรายังไม่ได้ยิงเฮ้ยมันเหมือนลีกใหญ่เลย ใส่อะไรอ่ะอุ้ย ทุกคนเกาะหกไอ้บ้าเฮ้ยอย่างนี้ผมเอาเกาะห้าไปด้วยได้ปะ ไอ้นกหวีดนี่ก็ร้องจัง เอ็ม โฟร์ ห้าหมื่นเลยเหรอมันแพงที่อะไรวะ เลเซอร์ไก่นี่แน่เลยเนี่ยกิบ นี่มันกิบอะไรเนี่ย อันนี้กิบ L หรืออะไรวะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เก็บเสียง อันนี้อันนี้หกพันแพงอยู่ครับ เก็บมาให้หมด ปืนไม่น่าเอานะ เอ็ม โฟร์ มันกระบอกเปล่าๆมันไม่แพงนะครับอันนี้มันยี่สิบสองช่องป่าวะไอ้หลีกนี้ งั้นเราเอาหลีกนี้ใส่แล้วกันนะครับ ได้อยู่ จำไม่ได้ละแต่กระเป๋าผมคิดว่ากระเป๋าแก๊ปน่าจะใหญ่สุดแล้วล่ะ กระเป๋าแก๊ปสามสิบช่องน่าจะใหญ่สุดแล้วปะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้มั่ว มีอะไรอีกปะ เตรียมตัวนะครับทุกคน เตรียมตัวโดนยิงครับไม่ใช่อะไร <laughs> โดนโดนฉกไอ้สไนอ่ะมันยังมีเสียงสไนอ่ะผมก็เลยคิดว่าแบบ มันตัวแฝงหรือเปล่าหรือว่าอะไร นี่เราเก็บหรือยังอุ้ย เอ็ม พี เอ็กซ์ ศพนี้ยังมีอะไรบ้างเนี่ยเพื่อน ไอ้หมวกแตกนี่มันก็ไม่ได้แพงนะครับเราเอา เอ็ม พี ห้า มาดีกว่าไหม อันนี้แพงกว่าว่า หมื่นเจ็ดพัน รวมกับหน้ากากก็ สองหมื่น สองหมื่นสามพัน แม็กห้าสิบเต็มเลยครับกระสุนเลยอ่ะ อุ้ยจอสามจอสามห้าสิบนัดเท่าไหร่วะนัดละร้อยแปดสิบ งั้นเอาไปทางแม็กเลยแล้วกันนะครับไม่รู้แล้วตอนนี้ผมขี้เกียจแกะละเงินโคเอ็นยางั้นเราทิ้งเลยนะครับอันนี้มันอันหกร้อยทิ้งเถอะอันนี้ผมเก็บไว้เฉยไม่มีอะไรมาก ผมแค่เก็บเผื่อไว้เวลาเจอ พี ห้า ผมก็ไม่ค่อยได้เก็บอ่ะผมทิ้งเลย อันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะเหลือช่องเดียวปะ จำไม่ได้แล้วนะครับถ้าถ้าได้ก็เดี๋ยวเราเอา เอ็ม พี เอ็กซ์ ไปก็ได้ไปขาย เอ็ม พี ห้า พูดผิดทำไมชอบเรียก เอ็ม พี เอ็กซ์ เฮ้ยได้นี่หว่าอ่าโอเค งั้นก็แสดงว่าถอนแม็กแล้วมันก็จะเหลือแค่ช่องเดียวงั้นเดี๋ยวเราเอาของแต่ง ใส่กลับไปคืนแล้วกันนะครับ ผมเพิ่งรู้จริงๆผมรู้แหละแต่ผมจำปืนไม่ได้ว่าปืนไหนบ้างไงไปแล้วจ้า อย่ายิงผมเลยครับพี่บอส dog tag สองอันโอเคสิบวินะครับทุกคนตรงนี้คือมันจะมีทั้งธรรมดาแล้วก็ปิดกั้นนะมันใช้แค่ dog tag สองอันผมว่าออกเร็วที่สุดแล้วสิบวิเนี่ย ห้าแสนเลยนะครับโหนี่มันด่านธรรมดาจริงปะเนี่ย สรุปนะครับทุกคนเกมเมื่อกี้นี้เราเล่นด่านธรรมดาจริงๆด้วยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยผมนึกว่าปิดกั้นคือผมไม่ได้ดูไงตอนที่กดเล่นไปแล้วแล้วก็อัดคลิปก็ไม่รู้ว่ามันเป็นด่านอะไรไงก็เลยเล่นๆไปสรุปก็คือเราคิวคนไปหกนะครับแล้วก็ตัวแฝงอีกสี่นะตัวแฝงก็จะเป็นชื่อที่แบบเว้นวรรคนั่นแหละก็คือตัวแฝงอันนี้คือวิธีสังเกตนะครับก็เท่ากับว่าเราคิวไปสิบเลยนะโอ้โหคือนี่ขนาดว่ามีตัวแฝงมีอะไรเยอะนะแต่ว่าเราคิวคนไปหกนี่ได้ออกมาตั้งห้าแสนนี่ก็ถือว่าเยอะมากนะครับสรุปว่าเล่นธรรมดาหรือว่าเล่นปิดกั้นเนี่ยมันทำ quest ง่ายกว่ากันเอาเป็นว่าผมว่ามันมันไม่ได้ยากขนาดนั้นคือแค่เราส่ง quest เสร็จอะเราตายมันก็ไม่มันก็นับให้อยู่ดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นอีกสักเกมนึงเดี๋ยวเล่นปิดกั้นให้อีกเกมนึงแล้วกัน รอบนี้ quest ใหญ่เป็นช่องเข่านะครับทุกคนงั้นไปเดี๋ยวเราไปลองดูเลยแล้วกันกาแฟหกขวด ก็ประมาณหมื่นกว่านะครับหมื่นเจ็ด จริงๆคือตอนที่ราคามันถูกๆมันไม่ถึงหรอกมันแค่หมื่นนิดๆอ่ะนี่ก็คือเซตฟรี เอ็ม โฟร์ ฟรีเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราลอง ไปเล่นให้ทุกคนดูช่องเขาปิดกั้นเลยอันนี้คือผมจะให้ดูเลยว่าไม่กดผิดแล้วนะ <laughs> เมื่อกี้กดผิดไม่เน้นอะไรมากแล้วกันนะครับทุกคนก็ไม่เอาหัวไปด้วยเอาดิแค่นี้แหละแค่นี้มันก็เข้าเลยแล้วเนี่ยเมื่อกี้คือมันไม่มีไอ้สายเหลืองๆโยงเป็นล็อกดาวน์ไง เออผมว่ามันตอนเข้าเกมทำไมมันแปลกๆถ้าเรือ ตรงไหนวะอ๋อนี่เหรอเจอแล้วมันมี quest สองอันด้วยนะครับ quest อาจจะเยอะนิดนึงนะครับทุกคนท่าไอไม่ใช่ท่าเรือผิดไอช่องเขาเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นอืมผมเล่นแต่ท่าเรือกับคลังแสง กลายเป็นว่าช่องเขานี่คือไม่ได้เล่นนานแล้วจริงๆก็อยากจะมาทำคลิปไอสไนหรือไม่ก็ดีมาเนี่ยในด่านช่องเขานี่แหละแต่ว่าผมเจอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ สอยแบบระหว่างวิ่งเนี่ยบ่อยมากนะครับก็เลยไม่ค่อยได้เล่นด่านนี้นะสไนมันเยอะเฮ้ยไม่มีคนเลยอ่ะไม่มีเสียงปืนเลยทุกคนไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้คือเงียบมากเอาเป็นว่าถ้าไม่มีเสียงปืนเนี่ยเราก็ไม่ไปนะครับเราจะออกเลยแล้วกันเดี๋ยวเราทำ quest เสร็จแล้วเราออกเลยแต่ถ้าเกิดว่ามีเสียงปืนผมก็จะไปนะโอเคไหมเอาตามนี้นะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่มีกุญแจเซฟช่องเขานะครับคือผมเอาออกไง ที่ใส่มามันเป็นแต่ของไอ้คลังแสงอ่ะก็เลยไม่ได้เปิดเซฟนะไม่มีใครจริงๆหรอวะ ทำไมมันเงียบจังอ่ะ เออตอนที่ผมเล่นอยู่คือมันประมาณห้าทุ่มกว่าแล้วนะครับทุกคนอาจจะไปนอนกันหมดแล้วปะเฮ้ยเสียงอะไรอะ บอทเหรอ อุ้ย บอทมันยิง <laughs> บอกบอทยิงหน้าต่างเอ้าไม่ใช่ดีกว่าอ๋อนี่ quest ลาดตระเวน ตกใจว่าทำไมมันไม่ให้เลือกของ quest เสร็จไปพอดีเลยเอาล็อก GrabFood มาส่งครับพี่อ้าวกาแฟหกกระป๋องครับเอ้ยไม่ใช่หกขวด นี่รับไปเลยครับพี่ ผมมาส่งที่ช่องเขาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวลองฟาร์มให้ทุกคนดูหน่อยนึงมันจะมีอะไรไหมปิดกั้นแต่จริงๆปิดกั้นมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เยอะเท่าคลังแสงนะครับ มันครึ่งหนึ่งของคลังแสงอะ แฟลชไดรฟ์โอ้เกลือวะ มันปิดกั้นจริงไปด้วยเนี่ยผมไม่ได้โกหกนะทุกคนผมยังไม่ได้ยินเสียงคนยิง bot หรือ bot ยิงคนเลยเนี่ยหรือว่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งวะ hotel หรือเปล่า อาจจะไปอยู่ตรงริมทะเลก็ได้นะแต่ปืนเราก็ไม่ใช่ปืนระยะไกลด้วยไง <laughs> คือถ้าโดน snipe สอง เอ อาร์ สามสิบ เอส เจ อะไรแบบเนี้ยหรือ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เคาะเนี่ยก็ก็คือมอบเลยนะแต่จริงๆคือเราตายได้นะครับเพราะว่า quest อะมันเสร็จไปแล้วนะเฮ้ยมันไม่มีใครจริงหรอวิ่งจน เหนื่อยแล้วเนี่ยถ้าไม่มีเสียงปืนเราจะไม่ไปเราจะออกไปเลยนะครับเพราะว่ามันดึกแล้วนะตรงตอนนี้กว่าจะจบผมว่าน่าจะเที่ยงคืนนะเนี่ยตอนนี้ห้าทุ่มกว่าแล้ว เดี๋ยวผมตัดคลิปไม่ทันนะครับไม่ใช่อะไรอยากอยากลงคลิปให้ทุกคนดูแหละแต่เวลามันจำกัดนี่แหละคือเหตุผลที่ว่าทำไมคลิปมันลงช้าคือเล่นวันนี้ตัดพรุ่งนี้แล้วก็ลงมะรืนอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบสองวันทีนึงสามวันทีนึงนะ เฮ้ยมีคนมา เสียงรอยเท้า เอาแค่นกว่ะ เฮ้ย ผมไม่ได้ตั้งใจจะดักนะผมนอนปั๊มยาเฉยๆไม่รู้เพื่อนเขาไปไหนแล้วครับ พี่ชายพกอะไรมาบ้างเนี่ยโอ้โหเกาะแตก หมวก เราไม่ได้ใส่หมวกมาพอดี ฟอร์เหรอผมไม่ค่อยได้เล่นแต่ก็จะเก็บไปนะครับผมก็กลัวโดนยิงตายเหมือนกันเนี่ย <laughs> ผมไม่อยากเก็บนานหรอกเฮ้ยกุญแจสองศูนย์หนึ่งเฮ้ยไอ้นี่มีกุญแจสองดอกโอ้โห เฮ้ย อะไรเนี่ย <laughs> แล็ปท็อปห้าหมื่น เดี๋ยวก่อน แป๊บนึงนะ ทุกคนใจเย็น คือคือผมก็กลัวโดนยิงอยู่เนี่ย ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะมายิงหรือเปล่า ไป เดี๋ยวเราออกเลยดีกว่าครับ ไกลแค่ไหนวะเนี่ย โอเค ได้อยู่ครับ เดี๋ยวยาแดงจะหมดไม่ใช่อะไร ผมเลยจะรีบไป โอ้โห คือไม่รู้ว่าเพื่อนเขาไปไหนนะครับ แต่เมื่อกี้แค่น็อกนะ แต่ผมคือออกแล้วครับ ไม่อยู่แล้ว ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีเสียงปืน เงียบมาก เนี่ยนี่มีเสียงบอทข้างหน้าเรา ไปแล้วจ้า ไม่มีใครเลยทุกคน นี่มันปิดกั้นจริงปะเนี่ย นี่ไม่ได้โกหกนะ นี่ปิดกั้นนะเว้ยทุกคน เฮ้ย เจออย่างนี้ก็ชิวๆอย่างนี้ โอเคอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราได้เท่าไหร่ โอ้โหสามแสน หนึ่งคิว คือคนนี้เขาได้ของทองมาไงกุญแจทองสองแล้วก็เดี๋ยวจริงๆอะผมอะจะขายไอกระเป๋าแก๊ปไปเลย เพราะว่ากระเป๋าแก๊ปอะทุกคนเอาจริงคือมันแพงเกินจริงไปนะ จริงๆอะกระเป๋าที่มันพื้นที่สามสิบแบบเนี้ยมันราคาประมาณแค่หมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสองเองนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นกระเป๋าอะไรแต่มันมีกระเป๋าสามสิบ สามสองประมาณนี้แหละหรือยี่สิบแปดนี่แหละราคามันแค่หมื่นเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าหลังจากผ่านไปช่วงประมาณสัก สองสาม วันหลังจากอีเวนต์เริ่มเนี่ยหรือประมาณไม่เกินห้าวันอะผมคิดว่าคนที่ทำ quest เสร็จแล้วอะไม่น่าจะต้องการกระเป๋าแล้วนะครับหรือยกเว้นคนที่เก็บสะสมนะก็อาจจะทำให้ราคากระเป๋ามันตกลงอันนี้ผมเดานะครับผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าส่วนตัวผมอ่ะจะไม่เก็บไว้นะครับเอาเป็นว่าผมจะขายสามอันแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเก็บไว้อันหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็ขายไปเลยสามอัน หรือว่าเราจะเก็บไว้ก่อนวะ เออจริงๆแต่แต่ผมคิดว่าบางคนอาจจะเก็บสะสมอะแต่ผมคิดว่าก็ไม่น่าจะมีใครเก็บเยอะเพราะว่ากระเป๋าที่มันเก็บได้สามสิบช่องมันมีมันมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ราคาไม่ได้แพงเท่านี้ด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขายสักสองอันก่อนแล้วกันขายขายทำทุนขายทำทุน สองหมื่นสามพันห้าร้อย สองอันนะครับเดี๋ยวเก็บไว้สองอันอันนึงเก็บไว้หลังจบกิจกรรมอีกอันนึงก็เก็บไว้เผื่อราคามันดีดแต่ถ้าราคามันตกเราก็ไม่เป็นไรไม่เสียหายอะไรพวกเกาะหกนี้เก็บไว้นะคือเกาะหกนี้เกือบเต็มเลยนะเนี่ย แต่ว่าเอาไปเล่นนะครับยังไม่ซ่อมเอาไปเล่นก่อนมันก็จะคุ้มอยู่นะครับประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็ไม่มีอะไรนะครับก็ลองไปทำกันดูสำหรับ quest จบวันไหนเอ่ยณวันที่ผมตัดคลิปเนี่ยมันก็เหลือเวลาอีกต้องกี่วันไม่รู้นะครับ กี่วันวะสรุปไม่รู้เหมือนกัน <laughs> สรุปไม่รู้อะไรเลยนะครับจริงๆคือกว่าจะครบแต้ม สามพันหกร้อย ผมว่าหลายคนน่าจะเล่นหลายวันแหละอย่างผมคนนึงอ่ะน่าจะเล่น สี่ห้า วันอ่ะนะครับถึงจะครบ สามพันหกร้อย แต้มนะส่วนกิจกรรมจากทาง Grab Food อื่นๆนะครับก็จะมีชวนเพื่อนๆมาเป็นไรเดอร์ Grab ออนไลน์นั่นเองนะครับก็จะได้รับโบนัสไปเลยเป็นกล่องกระสุนสี่ สองกล่องนะครับบัตรกำนัล Grab Food หนึ่งดอลลาร์แล้วก็มีโคเอนด้วยนะครับเนี่ยก็ไปชวนเพื่อนกันมาเล่นได้นะครับอันนี้รางวัลเหลือเท่าไหร่เนี่ยของรางวัลคงเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ชิ้นที่สนใจนะครับก็ไปชวนเพื่อนแล้วก็มารับรางวัลได้เลยนะครับอันนี้ก็มีกติกาตามนี้แจ้งไว้อีกทีนึงเผื่อบางคนแบบเออใช้บริการ Grab อยู่ก็จะได้รับบัตรกำนัลไปด้วยนะครับแล้วก็ได้รับไอเทมในเกมอีกทีนึงประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ อยากจะร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้นะ รับบัตรกำนัลจากทาง Grab นั่นเอง ไม่น่าจะมีอะไรแล้วป่ะทุกคน อันนี้คือผมมาสรุปคลิปเฉยๆนะครับ เอ้ย อันนี้ยังไม่ได้รับรางวัลเลย รับ quest ก่อนแล้วกัน เห็นบางคนถามว่า ได้เลเวลเท่าไหร่ครับพี่ อีเวนต์นี้ลุงได้ quest เท่าไหร่ พวก อ่า quest ประจำสัปดาห์เนี่ยได้ทำยังไง ก็คือเมื่อกี้เราไปคิวคนใช่ไหมอ่า ก็จะได้ quest มา เดี๋ยวมาดูกันแล้วเราจะเลเวลเท่าไหร่ ซึ่งมันตันที่ หนึ่งแสนสองหมื่น แต้มมันก็ประมาณ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันจะสิบ สิบเลเวลหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดู ตอนแรกผม เก้าสิบห้า ป่ะ quest เสร็จยังไม่หมดนะ ยังเหลืออีกตั้งหลาย quest เอ้ย เหลืออีกสอง quest ดีกว่า โอเค เราได้เลเวล หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ นี่ตามนี้เลย แล้วเราก็กดรับไป มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ทุกคน คือแต้ม แต้มร้านค้าเนี่ย จริงๆมันหมดตั้งแต่เลเวล แปดสิบ ละ เพราะฉะนั้นก็ที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวกกล่อง bundle นะครับ สุ่มพวกกระสุนยาอะไรพวกนี้นะครับ สุ่มเกราะอะไรแบบนี้นะ เฉยๆ ไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ทุกคนเจ็บคอแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ไม่รู้จะเป็นกิจกรรมอันไหน หรือว่าใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ บางทีถ้าผมแบบเออมีเวลาว่างพอดีผมอาจจะอยากทำก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าขอกันมาเยอะเดี๋ยวจัดให้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกัน สวัสดีครับผม